เปิ้ล หัทยาเอ่ยลาตั้ว ศรัณยูครั้งสุดท้ายจากกันแค่กายแต่ความรักยังอยู่
คนใกล้ชิดเผยปมเลิกเต้ยอาเล็กฝ่ายชายสุดแรงยื้อ
Keanu Reeves จะเดทแบบออนไลน์กับผู้ชนะการประมูลการกุศล
BTS เดินหน้าคว้าตำแหน่งบอยกรุ๊ปทรงคุณค่าสูงสุดอีกครั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงนะครับช่วงนี้ Entertainment Day อยู่กับกฤษและโบ๊ทครับ
ถูกต้องครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์มครับ True Size HD True for You แล้วก็ True ID นะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มต้นข่าวแรกกันเลย
ครับผม
นะครับข่าวนี้เรียกว่าค่อนข้างช็อกวงการเลยทีเดียวนะคุณเต้ย จรินทร์พร แล้วก็อาเล็ก ธีรเดชครับเห็นว่ามีการเลิกรากันหลายๆคนมองว่าคุณเต้ยเนี่ยเบื่อฝ่ายชาย แล้วก็เตรียมจะคบไฮโซงานนี้จริงหรือเปล่าอัปเดตกันหน่อยครับ ช็อกใครหลายคนทีเดียวครับเมื่ออาเล็ก ธีรเดชออกมายอมรับว่าตอนนี้เนี่ยได้ลดสถานะกับเต้ย จรินทร์พรเหลือแค่เพื่อนครับหลังจากปลูกต้นรักกันมานานถึง3ปีโดยเป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่ายจบกันด้วยดีครับยังรักและหวังดีต่อกันพร้อมออกตัวปกป้องฝ่ายหญิงที่โดนโจมตีเพราะเพื่อนในกลุ่มเนี่ยมีแต่คบไฮโซมั่นใจเลยว่าเต้ยไม่ใช่คนที่ใช้เกณฑ์เรื่องนี้มาตัดสินหากต้องเลือกคบใครครับพอมีข่าวเลิกกันออกไปใน Twitter ก็มีการพูดถึงประเด็นนี้จนแฮชแท็กเกิดขึ้นเลยว่าเต้ยอเล็กหรือไม่ก็แฮชแท็กว่าอเล็กเต้ยนะครับติดเทรนด์อย่างรวดเร็วครับซึ่งมีทั้งฝ่ายที่โจมตีเต้ยเพราะมองว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเตรียมจะคบไฮโซเหมือนเพื่อนในแก๊งเฟอร์บี้หรือเปล่าแต่ก็ยังมีหลายคนที่ออกมาปกป้องครับ
ล่าสุดนะครับแหล่งข่าวคนใกล้ชิดก็ได้เผยสาเหตุของการเลิกรากันของทั้งคู่นะครับโดยบอกว่าฝ่ายหญิงได้บ่นเบื่อเบื่อกับคนใกล้ชิดมานานเพราะว่าไม่ใช่แนวนะแต่ฝ่ายชายก็ยังยื้อและขอพิสูจน์ตัวเองซึ่งรักเนี่ยก็ประคับประคองกันมาตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วทริปญี่ปุ่นเมื่อต้นปีก็เรียกว่าเป็นทริปกระชับรักปรับความเข้าใจอาเล็กก็พยายามพิสูจน์ตัวเองมาตลอดสุดท้ายความรักก็ไปไม่รอดครับและต้องปล่อยให้รักจบเพราะทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายหญิงมีคนเข้ามาจีบมากมายทั้งพระเอกไฮโซนะครับงานนี้จริงหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ
นะคะในเวลานี้โอ้โหขอ ลิขิตซึ่งแบบเต้ยว่า
อันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะครับผม
ใช่นะแต่ก็เหมือนยังดีที่เหมือนเลิกกันด้วยดี
ครับ
เนี่ยยังเป็นเพื่อนยังคุยกันเหมือนเป็นคนที่แบบเป็นคนดีในชีวิตคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็คือลดสถานะลงแค่นั้นเองนะครับผม
ใช่ นะครับเรามาติดตามบรรยากาศนะครับงานพระราช ขออภัยครับพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณตั้ว ศรัณยูนะครับแน่นอนก็มีคนในวงการบันเทิงนะครอบครัวแล้วก็ผู้คนมากมายเลยนะครับมาร่วมส่งคุณตั้วเป็นครั้งสุดท้ายครับ หลังจากที่วงการบันเทิงครับได้สูญเสียบุคคลมากความสามารถตั้ว ศรัณยูครับวงกระจ่างไปอย่างไม่มีวันกลับเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาด้วยโรคมะเร็งตับทางครอบครัวได้ประกอบพิธีทางศาสนาณวัดนาคปรกภาษีเจริญครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 มิถุนายนและในวันที่ 18 มิถุนายนครับเป็นวันฌาปนกิจในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวและคนใกล้ชิดรวมถึงประชาชนทั่วไปครับที่มาร่วมไว้อาลัยกันอย่างหนาแน่นโดยก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับพี่ชายอย่างคุณเอก ธเนศและภรรยาครับคุณเปิ้ล หัทยาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยความอาลัยแต่ก็ยังยิ้มพร้อมบอกว่ารู้สึกใจหายพร้อมทิ้งท้ายถึงแม้กายจะจากกันแต่ความรักยังคงอยู่เสมอไม่หายไปไหนครับ
ตรงกลาง อ๋อตรงกลาง คือมันก็ต้องอึดนะคะมันก็ต้องบอกกับตัวเองว่า เฮ้ยเรายังมีหนุนหนัง เรายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติถ้าน้ำตาจะไหลก็ไหลแล้วเดี๋ยวก็ต้องบอกกับตัวเองว่า ต้องสู้ จริงๆแล้ว ทุกอย่างค่ะมันก็ยังคงอยู่ในหัวใจไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างอะเป็นเรื่องราวความผูกพันความรักความผูกพัน รวมไปถึงมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่พี่ตั้วถึงแม้เขาจะดูเป็นคนเข้มๆแต่เขาก็มีความกุ๊กกิ๊กอะไรของเขาเราก็มีที่เราแบบเอามาดูแล้วก็เขาก็น่ารักดีไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไม่ว่าจะเป็นกลอนอะไรที่เขาเขียนเขาก็บอกเสมอค่ะว่า เราจากกันแค่ร่างกาย หรืออาจจะไม่ได้มีลมหายใจของพี่ตั้วแต่ว่า พี่ตั้ว อยู่กับเราเสมอความรักมันอยู่ในหัวใจเสมอไม่ได้หายไปไหน จากกันเพียงกายความรักไม่เคยหายไป
จากนั้นครับได้มีชุดการแสดงจากกลุ่มเพื่อนและคนในวงการบันเทิงเพื่อแสดงความอาลัยทั้งเดี่ยวแซกโซโฟนจากนักดนตรีชื่อดังอย่างพี่แตงภูสิทธิ์ไหลทองครับการขับลำนำบทกวีโดยอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์และขับสนอคลุยโดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีและตู่ นันทิดาได้มาร่วมส่งพี่ตั้วจากบทเพลงพักตรงนี้ครับ จากนั้นครับเวลา 17 นาฬิกาประธานในพิธีประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพโดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังเป็นผู้อัญเชิญหีบเพลิงพระราชทานและให้แขกผู้มีเกียรติรวมถึงญาติมิตรขึ้นสู่เมรุเพื่อวางดอกไม้จันทร์ซึ่งเมื่อเสร็จพิธีแล้วนะครับเพื่อนสนิทอีกคนในวงการอย่างพี่นกสินจัยและพี่ตู่ นันทิดาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าใจหายมากการจากไปครั้งนี้ของตัวครับ
มันใจหายตั้งแต่วันที่รู้ข่าวแล้วค่ะนึกว่าเราเสียบุคลากรดีๆ ที่เก่งมากๆเลยนะ แต่ยังวาดหวังว่าวันหนึ่งจะได้แบบ ได้เล่นละครที่พี่ตั้วกำกับอีกอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า เขาแบบทั้งเขียนบททั้งทำเบื้องหลังทั้งหมด ใครที่ได้เป็นนักแสดงของพี่ตั้วนึกว่าจะมีงานที่ดีที่เก็บไว้เป็นความทรงจำได้อะคะ ก็ เสียดายความเป็น นักแสดงแล้วก็ผู้กำกับ
บอกพี่ตุ้ยอย่างเดียวนะคะว่าภูมิใจเหลือเกินคำที่พูดเมื่อสักครู่ได้ยินจากที่พี่ตุ้มพูดเมื่อสักครู่นะว่าสุภาพบุรุษ คำคำนี้เหมาะกับพี่ตุ้ยที่สุดแล้วคำว่าสุภาพบุรุษ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ เป็นการแอนเจลให้ลูกๆทุกคนให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนขอให้มีความสุขอยู่ข้างบนนะคะ
ด้านอั๋น วัชระแวววุฒินันท์ครับเป็นอีกหนึ่งบุคคลใกล้ชิดและเป็นเพื่อนสนิทตัวครับก็เปิดใจทั้งน้ำตาว่าตัวเป็นคนดีรักเพื่อนคอยช่วยเหลือทุกคนวันนี้ทุกคนจึงมาด้วยความรักเพื่อแสดงความอาลัย
ตัวเนี่ยตั้งแต่เรียนแล้วเขารักมากเขามีอะไรที่ทำให้กันได้เขาทำมาตลอด แล้วเมื่อเขา โตขึ้นมา ใคร ขอเขา ให้ทำอะไร เขาไม่เคยขับ ไม่แต่เฉพาะเพื่อนนะ คนในวงการจากพี่น้องจากต่างๆนานา เราเห็นได้ว่าทุกคนมีน้ำใจพี่รู้เลยว่าเพราะเป็นเขาไงทุกคนก็เลยมาด้วยความรัก
นะครับมายังไงก็ยังอยู่ในใจของพวกเราด้วยแหละ
ถูกต้องครับ
นะครับผลงานต่างๆก็ น่าจะมีการเก็บรวบรวมและมีการแบบได้ให้เราได้เห็นกันต่อไปเรื่อยๆ
อืม ครับ ถูกต้องครับ
นี่นะฮะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งดราม่านะครับสำหรับประเด็นของคอนเสิร์ต เพื่อเป็นการรำลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ผ่านมาจนเกิดดราม่าหลังจากที่คุณ ปุ้มไกรสรนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะก็ออกมาทักท้วงว่าไม่มีการขออนุญาตจนเกิดเป็นดราม่าเกิดขึ้นล่าสุดเหมือนจะเคลียร์กันลงแล้วอัปเดตกันหน่อยครับ หลังจากดราม่าก่อนหน้านี้นะครับที่ปุ้มไกรสรผู้จัดการมรดกของพุ่มพวงดวงจันทร์ครับเตรียมที่จะฟ้อง2ผู้จัดคอนเสิร์ต 28 ปีดวงจันทร์ไม่ลับฟ้านั่นคือคุณหนึ่ง จักรวาลและคุณท็อปสราวุธนะครับในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ ใช้ชื่อเสียงของพุ่มพวงเนี่ยเสียงร้องและรูปภาพไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะไม่มีการแจ้งให้ทราบล่าสุดครับหนึ่ง จักรวาลได้มีการโพสต์ Facebook ครับถึงปุ้มไกรสรยืนยันว่าตนมีเจตนาดีในการจัดการครั้งนี้ และเพื่อเป็นการรำลึกถึงครูเพลง และเป็นประโยชน์ด้านการศึกษาแด่ศิลปินรุ่นต่อไป ยืนยันที่จัดงานไม่ได้ต้องการแสวงหาผลประโยชน์ใดๆ และขอโทษปุ้มไกรสรที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบ ส่วนในกรณีที่พี่อ้างพี่พึ่งนะสาปแช่งตระกูลผมในทางกลับกันน่ะถ้าเป็นผมผมคงไม่ทำแบบนั้น ผมขอจบเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าอีกฝ่ายยังรู้สึกไม่พึงพอใจ ตนก็น้อมรับกับการตัดสินใจ
จากนั้นครับทีมข่าวก็ได้ติดต่อหาปุ้มไกรสรเจ้าตัวทราบแล้วที่1ขอโทษพร้อมบอกว่าหากขอโทษแล้วตัวเองก็จะจบครับคงหยุดเรื่องการให้ทนายเนี่ยยื่นเอกสารถึง1ส่วนเรื่องที่1บอกเรื่องการสาปแช่งตนแค่ยกเรื่องราวในอดีตมาพูดให้เห็นภาพเท่านั้นโดยเป็นคำพูดที่แม่พึ่งเคยพูดไว้ถ้าเป็นวงดนตรีปลอมทำไม่ถูกต้องก็จะสาปแช่งครับ
ก็ดีใจอะนะดีใจผมเห็นแวบแรกก็
ครับ
รู้แล้วว่าเขาเป็นลูกผู้ชายพอคนหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวผมยังไม่ตอบเขาเลย
ครับ
เดี๋ยวผม ขอเรียบเรียงคำพูดสวยๆนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยตอบเขาแล้วก็กรณีที่อ้างเหตุผลชี้แจงต่างๆนานานะว่าที่ไม่บอกพี่ปุ้มเพราะอย่างนี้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 นะอันนี้ก็คือโอเคละมันจะเป็นคำแก้ตัวเป็นคำอะไรก็แล้วแต่แต่ผมถือว่าตอนเนี้ย
ครับ
เขาก็ลดทิฐิลงมาผมก็พร้อมยินดีอยู่แล้วถือว่าจะจบก็ได้นะแต่ก็ต้องผมก็ต้องอธิบายเขาไปแล้วเดี๋ยวจะตอบเขาทาง
ครับ
Facebook หน่อยนึง
ครับ
แล้วถ้าเป็นไปได้ หลังจากนี้แล้วเดี๋ยวผมกลับกรุงเทพผมก็จะเรียกคุณเพชรมาและเชิญคุณหนึ่งหรือคุณท็อปที่เขาจะ action อะไรเรามาทำความเข้าใจกันต่อหน้าสื่อมวลชนดีไหมถ้าเขาพร้อมนะถ้าเขาพร้อมจะมาก็ยินดี
ครับ เรื่องของการดำเนินคดีทางกฎหมายคุณเกษรยังยืนยันที่จะทำต่อไปไหมครับหรือ
ก็อย่างนี้มันก็ต้องยังไงเขาขอโทษแล้วจะไปได้เขาทำไมแต่เดี๋ยวสักเนี่ยช่วงบ่ายๆนี่แหละอยากจะให้เดี๋ยวผมจะบอกสื่อมวลชนเพราะผมใช้ทนายมาแถลงข่าวสิทธิและอำนาจของน้องเพชรแล้วกันคือผมให้ผมเอาตัวออกมาแล้วเป็นสิทธิอำนาจของลูกชายเขาแล้วกัน
ครับ แค่การให้ทนายออกมาบอกความถูกต้องและสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไหมครับคุณไกรสรครับ
ใช่ถูกต้องหลังจากนี้แหละทุกคนจะต้องฟังทนายตรงนี้แล้วก็สิทธิอำนาจของเพชรพุ่มพวงที่จะได้ตรงนี้ไป
ขอบคุณมากนะครับคุณไกรสรครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าพบกับ Keanu Reeves เห็นว่าประมูลตัวเองเพื่อการกุศลจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ กลับมาอยู่กันต่อนะครับสำหรับ
ครับผม
Keanu Reeves ครับเห็นว่ามีการประมูลตัวเองเพื่อการกุศลครับเอาเงินไปช่วยเหลือผู้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งฮะจะเป็นการประมูลแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ นักแสดงหนุ่มครับที่ถือเป็นพระเอกในใจสาวๆตลอดกาลอย่าง Keanu Reeves ครับก็ได้แสดงความใจบุญของตัวเองออกมาอีกครั้งหนึ่งโดยล่าสุดนักแสดงหนุ่มใหญ่วัย 55 ปีกำลังจะจัดการประมูลตัวเองเพื่อการกุศลผ่านทางโปรแกรมวิดีโอคอลครับในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจมาร่วมประมูลโดยมีข้อแม้ว่าถ้าหากผู้ร่วมประมูลมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็จะหยุดการประมูลทันทีครับ
ในการประมูลการกุศลครั้งนี้ครับ Keanu Reeves ครับจะให้ผู้ที่ชนะการประมูลเนี่ยได้มีโอกาสเดทกันนะผ่านทางวิดีโอคอลนะครับโดยจะมีเวลาให้ผู้ที่ชนะการประมูลเนี่ยพูดคุยกับเขาเรื่องอะไรก็ได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมเป็นเวลา 15 นาที ส่วนเงินที่ได้รับการประมูลทั้งหมดเนี่ยจะนำไปสมทบเข้ามูลนิธิการกุศล Camp Rainbow Gold ครับเพื่อช่วยเหลือเยาวชนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งส่วนราคาการประมูลเนี่ยได้มีการเปิดเผยแล้วครับว่าจะเริ่มต้นที่ 9,800 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 300,000 บาทครับ
ถือว่าใจบุญจริงๆนะเอาตัวเองเข้ามาทำตรงนี้พอได้เงินปุ๊บนำไปบริจาค
ใช่แต่ก็อ่ะมันเป็นวิดีโอเขาก็มีข้อแม้อยู่นะ
อืม
แต่คุยก็ต้องคุยในขอบเขตไม่ใช่ว่าจ่ายเงินเท่าไหร่แล้วจะ
ใช่ใช่ ใช่ห้ามมาแบบ
คุยส่วนตัวเกินไปก็ไม่ได้
ก้าวก่ายมากไม่ได้
ใช่
นะครับผม
นี่นะครับมาดูอีกหนึ่งสถิติแล้วก็รางวัลนะที่ BTS ทำได้อีกหนึ่งครั้งไปดูกันหน่อยครับ The Korea Institute of Corporate Reputation นะครับซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับความโด่งดังของเหล่าซูเปอร์สตาร์ในวงการบันเทิงเกาหลีก็เผยครับว่า BTS สามารถคว้าตำแหน่งศิลปินไอดอลกลุ่มทรงคุณค่าสูงสุดประจำเดือนมิถุนายนประจำปี 2020 ไปครองได้อีกครั้งครับโดยการจัดอันดับครั้งนี้ครับนับเฉพาะศิลปินชายกลุ่มเท่านั้นโดย The Korea Institute of Corporate Reputation นะครับได้มีการวิเคราะห์และก็สำรวจคะแนนความนิยมบอยกรุ๊ปในวงการ K-POP เนี่ยเป็นจำนวน 30 วงในระหว่างวันที่ 12 พฤษภาคมถึง 12 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ซึ่งวง BTS ครับได้รับคะแนนจากการวิเคราะห์รวมถึงการสำรวจคะแนนความนิยมจากทั้งในสื่อวิทยุโทรทัศน์รวมถึงในโลกออนไลน์ครับเป็นจำนวนมหาศาลถึงมากกว่า 8,500 ล้านฐานข้อมูลครับโดยบอยกรุ๊ปทรงคุณค่าที่คว้าอันดับ 2 ไปได้ก็คือ NCT ที่ได้คะแนนความนิยมไปได้ฮะจำนวนมากกว่า 2,600 ล้านฐานข้อมูลครับส่วนอันดับที่ 3 ครับตกเป็นของวง EXO ที่ได้คะแนนความนิยมไปได้มากกว่า 2,611 ล้านฐานข้อมูลโดยวง EXO ครับสามารถเอาชนะ NCT ไปได้แบบไม่มากนักส่วนวง ONF ครับรั้งอันดับที่ 4 เอาไว้ได้ด้วยคะแนนความนิยมมากกว่า 2,300 ล้านฐานข้อมูลครับ
ยินดีด้วยนะฮะ
ครับผมเรียกว่ามาโดดเลยนะครับผมมาที่เรื่องราวของพี่อ๋อมสกาวใจกันบ้างล่าสุดก็ว่ามีคนนำภาพของเธอไปตัดต่อในทางของลามกอนาจารเห็นว่าล่าสุดนะฮะเธอได้เดินทางไปฟ้องร้องเรียบร้อยแล้วแหละครับ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ครับทำเอาคุณแม่สุดเซ็กซี่ฮะอ๋อมสกาวใจสุดทนเลยครับเดือดจัดเพราะว่าอยู่ดีๆก็มีมือดีเนี่ยนำภาพของตนและลูกชายไปตัดต่อในทางลามกอนาจารครับจึงได้เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีที่ปอท.เพราะครั้งแรกที่เห็นรูปเนี่ยโกรธมากทำไมลูกชายต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ครับล่าสุดเจอคุณแม่คนสวยอีกครั้งหนึ่งเจ้าตัวบอกว่าเจ้าหน้าที่เองกำลังทำงานกันอย่างหนักส่วนถ้าถามว่าหลังจากนี้เนี่ยลงรูปแต่ละครั้งจะกังวลมากกว่าเดิมไหมเธอก็บอกว่าปกติก็ระวังตัวอยู่แล้วแต่คนมันจะคิดไม่ดีต่อให้รูปมิดชิดขนาดไหนเขาก็เอาไปตัดต่อได้อยู่ดีครับ
ซื้อมาต้นเล็ก ตอนนี้ก็เหมือนกับมีความคืบหน้าเป็น ยังไงดีอ่ะเขาเรียกว่าเจอ IP หรืออะไรพวกนี้หรือเปล่าคะอะไรที่มันเป็นรหัสที่
IP address
ใช่ของเขาอะค่ะแล้วก็น่าจะเจอตัวแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะยังไงอ่ะเพราะว่าอาจจะต้องรอทางตำรวจแจ้งมาอีกทีนึง
อ๋อ ค่ะแล้วอย่างเกิดเหตุแบบเนี้ยทุกครั้งหลังจากที่เกิดเหตุอะค่ะเวลาเราลงรูปอย่างเงี้ยเรามีการแบบคิดมากขึ้นไหมหรือว่ากังวลไหมคะพี่อ๋อ
พี่อ๋อมว่าโรคจิตมันอยู่ทั่วไปนะอันเนี้ยเราก็ระวังตัวแล้วแหละนี่ขนาดเราระวังตัวแล้วเราก็ไม่ได้
อืม
เราไม่ได้เป็นแนวแบบว่าพวกยั่วยวนยั่วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือแนวพี่อ๋อมเป็นแนวที่ร่าเริงสนุกสนานแล้วก็เป็นแบบดูแล้วแบบสนุกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยยิ้มยิ้มตามอ่ะไม่ได้เป็นแนวแบบยั่วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เราก็ระวังตัวอยู่แล้วขนาดรูปที่เขาเอาไปตัดต่อมันเป็นรูปที่เราทำครัวทำกับข้าวกับลูกอยู่ก็ใส่เสื้อผ้ามิดชิดเขาก็ยังไปตัดต่อได้ฉะนั้นเนี่ยพี่อ๋อมว่าโรคจิตมันมีอยู่ทั่วไปเราก็
อืม อืม มันก็ยังไปตัดต่อได้ อืม
ไปควบคุมอะไรตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะถ้าเราดูแลตัวเองถึงแม้ว่าเราจะใส่เสื้อปิดถึงคอแล้วก็ใส่กางเกงขายาวคลุมถึงเข่าอย่างเงี้ยปิดหมดทุกอย่างเงี้ยมันจะไปตัดต่อมันก็ไปตัดต่อได้อะมันก็จะไปทำให้เป็นรูปโป๊ได้อยู่แล้วอะ
อืม อืม
มันก็คือโรคจิตอะค่ะแต่อันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาประสงค์อะไรอะเนาะ ก็คงแบบมีจิตใจที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะรอทางคุณพี่ๆตำรวจที่เขาคอยดูคดีนี้ค่ะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเอาเข้าใจแหละ
ก็คือ
เป็นกำลังใจให้อันนี้ก็ดำเนินคดีไปจนถึงที่สุด
ถูกต้องครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับครูชลธี
นะครับ
ธารทองกันบ้างนะครับก็นักแต่งเพลงศิลปินแห่งชาติท่านนี้เห็นว่าล่าสุดมีบริษัทเพลงชื่อดังนะครับนำเพลงไปหากินงานนี้ว่ามีการฟ้องร้องกันมากกว่า50ล้านบาทเลยครับ งานเข้าเต็มๆเลยสำหรับครูชลธี ธารทองครับนักแต่งเพลงศิลปินแห่งชาติที่โดนบริษัทเพลงชื่อดังนำเพลงที่แต่งไปทำซ้ำดัดแปลงเพื่อการค้าครับงานนี้ไม่ขอรอช้าเลยครับเดินเข้าแจ้งความทันทีเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองโดยครูชลธีครับเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีพร้อมกับทนายความเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กรณีบริษัทเพลงชื่อดังได้ละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งตรวจสอบพบว่าบริษัทเพลงดังกล่าวเนี่ยได้นำบทเพลงที่ตนแต่งขึ้นไปทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่เพื่อการค้า
โดยได้เปิดนะครับแล้วก็ตรวจสอบพบในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานะจึงได้เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์กันนะครับในพื้นที่ จังหวัดลพบุรีซึ่งได้นำเอกสารหลักฐานที่ตรวจพบมายื่นให้กับทางพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะได้ดำเนินคดีกับทางบริษัทดังกล่าวครับถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตนเบื้องต้นพบว่ามีบทเพลงที่ถูกนำไปทำซ้ำจำนวนหลายบทเพลงด้วยกันดังนั้นครับจึงเรียกร้องค่าเสียหายไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาทกับทางบริษัทดังกล่าวนะหากทางพนักงานสอบสวนดำเนินการล่าช้าก็จะต้องนำเรื่องนี้เนี่ยไปแจ้งต่อศาลลิขสิทธิ์ด้วยตัวเองครับ
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐานต่างๆครับจากนั้นก็ได้ออกหมายเรียกเชิญบริษัทดังกล่าวมาสอบสวนถ้าพบว่ามีความผิดก็ต้องดำเนินคดีในเรื่องของลิขสิทธิ์ครับโดยจะเร่งดำเนินการไปตามขั้นตอนให้เร็วที่สุดทีมข่าวได้ติดต่อไปยังครูชลธีครับเพื่อสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ครับ เรื่องนี้ถ้ามีการขออนุญาตกันอะไรซื้อลิขสิทธิ์ถูกต้องก็น่าจะดีนะครับผม
ใช่ นี่นะครับเรามาที่สาวเอมมี่แม็กซิมกันหน่อยนะครับหลังจากที่โดนคดีฉ้อโกงไปจนทำให้ต้องใส่กำไลที่เป็นกำไล EM ติดตามตัวไปนะครับล่าสุดเป็นอิสระแล้วศาลสั่งให้ถอดกำไลนี้ได้ครับ หลังมีกำไล EM ครับติดอยู่ที่เท้ามานานกว่าครึ่งปีล่าสุดนักร้องนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ครับเอมมี่แม็กซิมได้ถอดกำไล EM เป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากศาลได้ยกฟ้องคดีฉ้อโกงประชาชนที่ก่อนหน้านี้นะเธอได้ถูกศาลตัดสินคดีฉ้อโกงตั้งวงแชร์ผ่านไลน์ครับถูกแจ้งความดำเนินคดีกว่า 11 คดีมีผู้เสียหาย 80 รายมีมูลค่าความเสียหายกว่า 28 ล้านบาทและเอมมี่ก็ได้เข้ารายงานตัวและประกันตัวสู้คดีครับพร้อมยื่นเรื่องขอติดกำไล EM นะครับเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจไม่คิดที่จะหลบหนี เมื่อวานที่ผ่านมานะครับเอมมี่ก็เดินทางไปศาลจังหวัดนนทบุรีพร้อมทนายความส่วนตัวโดยมีคู่กรณีเนี่ยแล้วก็พวกรวม3คนมาขึ้นศาลด้วยเพื่อไกล่เกลี่ยหรือสืบพยานโจทก์ครับ
โดยเอมมี่ครับเผยว่าศาลได้ให้เธอกับคู่กรณีปรับความเข้าใจกันว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้เป็นคดีอาญาไม่ได้เป็นคดีฉ้อโกงครับก็ได้มีการพูดคุยกันเข้าใจกันอีกฝ่ายก็เข้าใจเรามากขึ้นเลยยอมถอนฟ้องส่วนคดีที่เป็นคดีทางแพ่งครับเอมมี่ก็ขอผ่อนชำระและขอแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อไป และดีใจมากที่ได้ถอดกำไล EM เพราะเหมือนได้เกิดใหม่เลยครับ จากนั้นครับเอมมี่ก็ได้โพสต์ข้อความประกาศอิสรภาพนะฮะลาก่อน EM เพื่อนรัก มีเนื้อหาประมาณว่าเป็นวันที่รอคอยศาลให้เปิดใจปรับความเข้าใจกันจนตอนนี้เนี่ยเจ้าหนี้ทุกคนก็เข้าใจเอมมี่แล้ว ยอมถอนฟ้องให้ 8 คดี ส่วนเงินที่ค้างคากันเอมมี่ก็ยืนยันว่าจะต้องเคลียร์ให้จบ เรียกว่าถึงเวลาต้องกอบกู้ชื่อเสียงวงตระกูลกลับคืนมาครับ
นั่นคือทั้งหมดของช่วงนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องทางการติดต่อของรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Line แอดนะฮะ ลองแอดเพื่อนกันมาได้นะครับ Facebook Fan Page True Insight HD ครับ YouTube Channel True Visions Official ครับ
แนะนำติดชมรายการได้ทางอีเมลด้านล่างนะครับ และก็อีกหนึ่งช่องทางครับที่เรียกว่าดีมากๆจาก True ID Application ครับ แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษดาวน์โหลดกันด้วยนะครับ
ครับ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ